พี่ฝ้าย Would you like more rice? เอาข้าวเพิ่มไหมคะ Oh, I can't eat anymore. I don't have any room in my stomach. ฮะ ไม่มีห้องในท้อง ห้องอะไรอะไม่ใช่ ในที่นี้ room ไม่ได้แปลว่าห้องนะ แต่ room เนี่ยสามารถแปลว่าเวลาที่มีว่างให้จับจอง หรือพื้นที่ที่ยังคงมีว่างให้จับจองได้ ในที่นี้ก็คือพื้นที่ในท้องนั่นเอง I can't eat anymore. ฉันกินมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว I don't have any room in my stomach. ฉันไม่มีพื้นที่ในท้องเหลืออยู่แล้ว สังเกตว่าการใช้คำว่า room ที่มีความหมายแบบนี้ไม่ได้แปลว่าห้องนะคะ จะใช้ในรูปคำนามที่นับไม่ได้ ไม่ต้องเติม s แล้วก็ไม่ต้องมี a นะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ Sorry, I can't go out tonight. I don't have any room in my schedule. ขอโทษนะ ฉันออกไปข้างนอกคืนนี้ไม่ได้ ฉันไม่มีเวลาเหลือในตารางของฉันแล้วอะ There's some room for improvement in this project. ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ให้พัฒนามากขึ้นในโปรเจกต์นี้นะ ใครเข้าใจแล้วว่า room ไม่ได้แปลว่าห้องได้อย่างเดียว แล้วมันใช้ในกรณีแบบไหน พิมพ์คอมเมนต์คำว่า yes มาบอกกันหน่อยนะคะ